ก็สวัสดีเหล่า chaser ทุกท่านกันด้วยนะครับ อีกนิดนึงก็จะเข้าสู่ช่วงของ patch คริสต์มาสกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงส่งท้ายของอีเวนต์สูงปีกของ Apostle of Greed นะครับ อย่างที่ผมพูดไปเนาะเราจะถ้าเกิดเราเก็บสะสมทั้งหมด 21 วัน 12 ชิ้น เราจะได้ทั้งหมด 260 กว่าชิ้นปะแต่เนื่องจากผม สลบไปด้วย <laughs> บางวันไม่ได้เก็บลืมเก็บหรือเก็บไม่ครบนะครับ ก็เลยได้มาที่ 240 ชิ้น แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่จะถูกนำออกไป เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเปิดกันนั่นเองว่า เราจะได้ทั้งหมดกี่ชิ้นกัน แล้วเราจะได้ปีกกี่อันกันนะครับ ซึ่งในไอ้ตัวเนี้ยมันจะสุ่มอยู่ที่ 1 2 3 ชิ้น ถ้าผมโชคดีผมอาจจะได้ปีก 3 อันเลยก็ได้นะฮะ แต่ด้วยความที่มันใช้เท่าไหร่ 210 ชิ้นใช่ปะแปลว่าเรามีโอกาสที่จะได้ฟรีอีกประมาณอีก 30 กล่อง ก็ต้องมารอดูว่า เนี่ยมันการันตีแน่ๆนะ ผมก็จะบอกว่ามันการันตีแน่ๆ1ปีก แต่มันขึ้นอยู่กับดวงเนาะถ้าเราก็ได้ค่าเฉลี่ยเป๊ะๆเราก็อาจจะได้ 2 ชิ้นตามค่าเฉลี่ย เราจะได้ 2 ปีกนะ แต่ถ้าเกิดโชคดีมากๆ อาจจะได้แบบ 2 ปีกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ปีกสิออร่าไม่ใช่เหรอ โทษทีโทษที อันนี้ผมมีสีทองมาแล้ว เดี๋ยวจะมาเปิดหาดูกันว่า ผมจะได้สีม่วงกับสีเขียวหรือเปล่า โอเค มาดูกัน มาดู mission การเปิดเป็นไง มันไม่บอกเหรอว่ากี่อันอ่ะ มันบอกไหม อ๋อ อันเดียว ประเดิมด้วยอันเดียวไปเลยก่อนเลยละกัน มันบอกไหมกี่อัน อันเดียว บอกไหม อันเดียว บอกไหม อันเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิด4อันได้อันเดียว4อันเลยเหรอ โอ้ โอกาส drop นี่ไม่ได้เท่ากันใช่ไหม คือแบบว่า แค่บอกว่าโอกาส drop 2 3แต่ไอโอกาส drop 2หรือ3อันนี้อาจจะน้อยมากเลยใช่ไหมเนี่ย เปิดไปแล้ว5อัน ได้5อัน เปิดไปแล้ว6อันได้8อันโอเค แปลว่ามันได้ปีกแต่เมื่อกี้มันบอกปะ ไม่ได้บอกเนาะว่าได้กี่อัน12โอ้โหไม่บอกเลข <laughs> ก็คือ ต้องมานั่งลุ้นเองใช่ไหมว่าได้2อันหรือเปล่า ได้3อันหรือเปล่าหรือได้1อัน แม่ย้อย ต้องมานั่งลุ้นเองพะยะค่ะ คือถ้ามานั่งลุ้นทีละอันทีละอันเลยนี่มันก็เกินไป อ่ะเรามาเปิดอย่างนี้ก่อนดีกว่าเรามาเปิด40อันก่อนเพื่อมันจะดูว่า จะได้กี่อันโอเคปะ โอเค ครบ40อันแล้ว ได้เศษปีกมา50อัน แปลว่า คือเพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ 25% แล้วถ้าเกิดเราเปิด100อัน โอเค เปิดไปแล้ว140กล่อง ได้มา180เพิ่มมา40เปิด100แล้วกัน โอเค เปิดครบแล้วทั้งหมด240กล่อง ได้มา315เศษ ใช้210ชิ้นในการคราฟ1ออร่า rate drop ต่ำมากอ่ะ240ได้เกินมา75 75ใน240 35% โอ้ my god โคตรงกเลยว่ะ <laughs> ได้แค่ปีกเดียวอ่ะ ได้แค่ออร่าเดียวอ่ะ จะออร่าอะไรดีอันนี้1ออร่าเลเวล3ใช้210 210เหลือ105 105ครับอะไรได้บ้าง แต่ผมน่าจะปักใจแล้วแหละจะเอาสีเขียว ก่อนเลย เอาสีเขียวก่อนเลย เพราะว่าผมเล่นค้อน เพราะงั้นผมจะเอาสีเขียวเพื่อให้มันเข้ากับ น้องค้อนนั่นเอง เฮ้ แต่ค้อนผมไม่สีเขียวเลยดิ <laughs> ต้องไปเปลี่ยนธีมสีค้อนปะเนี่ย แต่เวลาไปเล่นใน PVP หรือว่าเล่นในแบบมันจะเป็นออร่ามันจะเข้ากับ skill โอเค จับอีก ผมเอานี้ดีกว่า ใช้เท่าไหร่อ่ะ โอ้ไม่นะ70บวกอีก40 110ผมมี105ว้าว ผมจะบอกว่า เนี่ย อีก2เศษมันอยู่ในตัวละครดีเว้ย แล้วดีไม่ดีอยู่ในตัวละครนี้ด้วยป่ะเนี่ย แล้วถ้าเกิดทำครบอ่ะ เนี่ย 3เศษอยู่ที่ตัวนี้ แล้วอีก2เศษอ่ะ สามารถเอาถ้าเกิดผมโอ้โห ถ้าผมแบบลง dungeon อีกสัก 2-3 รอบเพิ่มแล้วแบบไม่หลุดอ่ะ โอ้ แม่ เดี๋ยวจะร้องไห้ โอ้โห อีก5อัน อีก5อันแล้วอีก3อันอยู่อีกตัวละครหนึ่งแล้วอีก2อันอีกแค่2อันเท่านั้นน่ะถ้าเกิดถ้าย้ายจากตัวละครนึงมาตัวละครนี้ได้แล้วอีก2อันนะ โอ้ ผมไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ login วันสองวันเนี่ยแหละ ไม่ได้มาหาวันสองวัน โอ้โห โอ้โหคุณ ความรู้สึกอันเจ็บปวดที่รู้สึกว่า อีกแค่เอื้อมแท้ๆ <laughs> ผิดพลาดไปแค่นิดเดียว โอ้โห มันเจ็บปวดเหลือเกินผมจำได้เลยว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะ ผมรู้ตัวว่าตอนนั้นอ่ะจะ7 โมงเช้าเว้ย ผมรีบตรงบึ่งกลับมาที่ห้องแล้วแบบรีบพยายามที่จะฟาร์มอ่ะให้ได้สักกล่องสองกล่องอ่ะแล้วมันไม่ drop สักกล่องเลยอ่ะผมแบบ <laughs> มันเหลืออีก20 นาทีอ่ะแล้วผมแบบพยายามตะบี้ตะบันลงดันภายใน20 นาทีนั้นอ่ะเพื่อที่จะเก็บกล่องแล้วมันเหลืออีก8กล่องไง แบบ ก็ไม่ทันอ่ะไม่ได้สักกล่องด้วยตอนนั้นอ่ะ โอ้ flashback มาเลยอ่ะ flashback ความเจ็บปวดตอนนั้นอะความพยายามตอนนั้นแล้วอ่ะ <laughs> มันเหมือนต้องมานั่งชั่งใจว่าแบบจะตัดใจแล้วก็แลกพวกนี้ไปเลยหรือว่าจะรอ แต่ประเด็นคือผมอยู่ไม่ถึง7 โมงเช้าแน่เลยอ่ะ move on เป็นอะไรดีวะ เอานี้แหละเอาสีทองแล้วกันสีเขียวมีแล้วสีนี้มีแล้วสีทองแล้ว โอ้ สีทองแล้วกัน สำหรับ ส่วนที่เหลือ ผมตัดใจแล้วต่อให้มันมีผมก็จะแบบว่าช่างแม่งช่างแม่งละ ไป